เอาบม่ได no ้เลยกะมึงจอยก็ไ <chore> ด <cía> mm ้เท่านั้นเลยได้ตัวห้เดียวนะจ๊ะหจะได้เดียวนะเห็นได้จอยจะพอกินอยู่ว่าห้เดียวน่ะฮะเห็นได้เนาะตะกี้หันลูกหาขี้เหล่าเลยตะกี้หันอ้ายหั่นบุ๋มีหน้าแลีนมาเอาเมียมาอยู่ลูกมันยังน้อยบักอันนี้ฮะแล้วมันเป็นดอนเป็นชุกเป็นเิวละวคุดไปคุดมาบอกกรบปพังอ้ายหั่นจะเป็นหาหน้าเลยหรือดำเลยจนเชียด ชีวิตบบดนี้โดยเห็นไอคุณยูฮั่นแหละอ่ะอันนี้หละทิถามอีกท่านหนึ่งเพราะเอฟซีเพิ่นกับข้างค่าใจลายเรียกว่ามูลของเราเองนะมูลของพอน้องจ้อยนะบ่ได้มีบ่บ่ได้มีแล้วขายแล้วขายเบ่แล้วหัันน้ีรมดใฮ อายมาแหละโอะ้ขายเบิดแล้วตะกี้น่ะขายเบิดแล้วพูดแล้วหัลลให้เดียวนั่นกับเจ้าปันให้ให้เดียวนั่นกับคองคองลูกคือชื่อเออบอกกับ่อไปนพี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนมาเพียงเนาะเบิร์ดจมองสบอนว่าสิเป็นพี่นอ้นอ,งอ,นนองทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสด,ดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกแต่นหนึ่งพ่อๆกับช่องยูทูบของวิงชายใจกันร้วยพี่น้องเนาะอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลย ยังบอ่อเดยวยังบ,อบ่อจบนอพี่น้องในเรื่องที่หทหให้ที่หน้าของน้องจ้อยพี่น้องเนาะให้เอฟซีเข้าใจน้ำอีกเท่านึงพี่น้องเลยเพราะว่าที่เฮาซื้อจากเพิรนนอพี่น้องบางเอฟซีเพิ่นบอกเข้าใจแต่เพิ่นว่าเพิ่นว่าหน้าเจ้าของเป็นยังต้องซื้อแพงแท้อันนี้ก็ให้เข้าใจนอพินเนาะคือหน้าของน้องจ้อยเนี่ยมีแต่ให้ที่เฮายือนอยู่นี่หน้าองพอเพิ่์นนะถ้าเฮาเอาแต่นี่นะไ่ได้เสียเงินจะก,กีบ น้องเนาะตามทีเพิ่นเว่าถ้าห้าเอาแต่จุดที่ว่าให้ที่ให้นี่ให้หน้าให้เดียวอันเขา 7, 8, ้าเจ็ดแปดบอันนี้นี่นี่บ่ได้เสียงเงินจะก,กีบนะลุงเนาะอ่ะสบายดีแล้วลุงกำลังจ่อยโดยถ้าว่าห้าเอาแต่ให้เดียวนี่น่ะบม่ได้เสียงเงินจะก,กีบเพิน่นว่ะแต่บัดนี้แหละเ้าคอเพิ่นนี่คือว่าคอซื้อขึ้นไปขอซื้อขึ้นไปเทิงพุ่นอีกอ่าคอซื้อขึ้นไปเทิงพุ่นอีกี่น้องเนาะประเด็นที่ว่า อ่มันก็เลยแบบว่าเอฟซีว่าอยู่ใช้บ้านได้เมืองได้อ่ะพอแม่โบมีน่าให้มีหน้าโบแมนแตกี้มันกับชิเม่นหน้าพอน้องจ้อยเบิดแต่เราขายเบิดแต่เนาะอ่เราขายเบิดแต่เอากับเบ่าตามเพิ่นเบ้าแนะน้องพี่น้องเอากับโบจักน้ำเพิ่นเด้ตแตกี้นะอันนี้ให้ให้นี่กับคว่าเ r าปั๊บมันเพียงมันยังจะดีกับโอ้คัม b a r นั่งก็ได้ย่อกชีพโชค มันขึ้นอยู่กับมันค้นเห็ดนั่นแหละถ้าบมมีปุ๋ยจะดีคือเว่าะนเนาะอันนี้ที่ว่าพอน้องจ้อยล้ำแต่ละเทือ,อน,นี้คุดเอา,าคุดเอาทรมาชาติแต่ป้าไปเลยน้ำก็บ่ได้ค่อยแช่มีแต่เป็นไลไปตามสายห้องนี่ซื้อเนอะอาะอืมเติงผมระย่างมาแต่ผมมาเบิ่งอีกเมื่อนี้พี่น้องเลยจังสิได้ห,ห้คำตาตผู้ใหญ่ FC อันนี้นั่นมีแต่คาคันแทนหน้าตัวนี้ขึ้นไปนี้ ดขึ้นไปเทิงพุทธแบบคอเพิ่นเพิ่นกับคอเฮาเฮากับคอ,อเพิ่นเห็นนะก็เลยอยากอยากพุงอยากพุงน้ำกันอีกเท่านึงอย่างเนาะพุงหัวเพิ่นได้ทางนี้มาดูพุงหัวพุงหัวเนาะพุงหัวยี่าสิบได้ออกมาหนาเพิ่นยังได้ออกมาคือเกา่า เร oh. าอยากแข่งแดดเนี่ยยังได้ออกมาอีกแข่งแดดดิไงน,นี่ <laughs> โอ้ยจะมาได้จะมาได้แับน,นี้เนาะอ่ะสบายดีอีกเต่ยนึง <laughs> mong nghĩ nó kỳ nào thay mong à. <laughs> lại cho vào này thay tôi lắm thay mất hai níu hai bát này két hai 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 bên kia tìm bên kia hai tìm bên bên chết, bên เอาแบบนี่ชะคำว่าเจ้าสินั่นนี่แต่รักขาวตัวนั้นเดี๋ยวมาใส่กันเทศตัวนี้เลยรักไม่ไงรักขาวตัวน้ะแม่นนักขั้วตัวนะ,ม,วาวนะมาใส่กันเทนี่เลยนี่เห็นมันเตะมาเชิงนี่กันซี่ไปเลยใส่รักขาวตัวนั้นไปเห้ชิรุดคนน้าขึ้นมาตันไปซี่เลยบานนีนะตันชงน้องจอยอ่ะแมน เด็ดคันชื่อไปที่เลยชื่อไปใส่รักขาวก็ได,ด้โตเฮาไปจับมือนัน้นรักขาวรักแลนนักก่ะแม่นแม่นเจอไไกอลัว้ไปก่อนล่ะลองใจไปยืนอยู่ลองใจไปยืนอยู่อยู่หลักก่อนอเจ้าขอเฮาเฮากับคอ,อเจ้านะาบอกง่ายๆซะโคกัน ก็เข้าใจทั้งสองกลัมช่องไพ่แต่ว่าอยากให้น้องจ้อยแบบรังเท้อบาดเพิ่นเอาลูกเอาเมียเพราะว่าได้มีไ้มีหน้าเพอได้มาเห็ดอยู่เห็ดกินเนาะดูกจะถ่ายชองคนผัวเมียกับลูกผู้นึ่ง,ง,งก็คือสิกพรากินเนาะเนาะกุ่มเนาะและผู้ใหญเ่เพิ่นคือเห็นชับนี่แล้วจากชีวาาา่าในไรจากคนโมได้มียัง ไปยังกันนั่นไปเบิงย <laughs> ืนเบิงลักผู้บอกเ้าฮะผู้น็กรพกระอมมันเ็ดชยมันไหนลักตัวนัะักขาวน่ะให้ไม่หง่เพิ่นเดียวไปเบิงนี่มือมือหนามาเออลักน้ำนองจ้อยฮะมามามาเมื่อเมื่อขับมางูงูเห่าขึ้นมามือไฮะา้องูเห่าขึ้นทังเพือนผูกมือน่ะ เปื่อนำมเมื่อนำมมาตายเข้าใจแล้วว่ารากตัวนั้นนะรักตัวนั้นนะพัชรุดขั้นขึ้นมาใส่ขั้นตัวนี้ไปขึ้นกองม่วงในอันนั้นกะนกองม่วงบวกหาตัวนั้นแม่ซื้อมาพี่เลยฮะอันใดแม่ชมขนาดตัวนั้นเออจะเป็นนาอยู่คือเก่า

ขิงเต็กฮ่าฮ่าฮ่าห้เฮ็ดยูหฮ่าแบบีิแล้วขิงเต็กแล้วบ่ได้ฮอนเงินเน้อน้าให้เฮ็ดสมมุติว่าอ่าเอ้ยเฮาขอเฮ็ดน้ำเจ้าในเด้อนี่ปีนี้เฮาบ่มีนาเฮ็ดเฮาลำหายเดียวนึงเฮาขอลำช้าแถวนี่ฮ่านเจ้าก็จะปฏิเสธบ่สารลานโคลานขอเฮ็ดเจ้าสิกล้านั่นบ่ซะรคำบ่มีบัดเพิ่นบ่มีข้าวกินบัดมาขออ้ายเฮาเน่ข้าวน่ะพอได้มาเจ้าก็พอได้แบ่งให้หลานเจ้า

ดถุกได้นนเดนา <laughs> ะพอได้ก,กินคงกินน้ำเลาแล้วกบได้เขียนได้ได้ปลาละมาคอได้แล้วเห็นมาขี้เราหนังกะดีจนตายชื่อได้บ่ย้อนตายในกระเพื่นนะนเขียนยาให้นะลุมลมๆนั่นแหละตายเลยแต่นี้เบื้องเบื้องดุมพุ่นผู้เจ้าเคยผู้เจ้าฮู้นะมันสิโค้งมาตามมาโค้งมาใชาก่กบบิ๊กตัวนี้บอกคือว่าซื่อไปใส่บางก้อนตอนคราบพุทธอันเด้อลูกเอ๋ยคันผายค่ะ แล้วก็กก๊ะไม่มหันเลยโก๊แต่กก๊มีกก๊ะเด่นหมดก๊มีกนก๊มีเดนนะหันโคงไปตามขานานะเนาะโคมีขางหันหันโคงไปหันค่ะแตไกมีนะโคงไปใช่พ้นก๊แดงนำหันโงชแดงนำนั่นก็มาใช้ตอนร้นี้ก็มาแม่นลของเขาความไปกก๊กมีอันนั้นองเท่านั้นไปจะขานาพายแก็ตอนนี้ไปนี้ไปนี้ แด่นฮันดิลหลังหัวหลาายเนะัวฮันมาใส่หัวนี่เนาะโดย<อ>มันก็ก้มกินแหละบักจ่อยฮันเห็นหนะ้าให้ายาี้ยงๆปรับน้ำอยู่ยำน้ำม,มีแต่น้ำมึนอันนี้ค่อยไปได,ดำจักปีนถับกะคือใชอเอื้อนน้องชื่อได้คอ,คอยหายคนอยากกินฮอตอยูอไ่ได้นี่ฮะ อันนั้นแล้วอันนี้นะมันชื่อเดีมันได้รุดได้ปั๊บบีได้เดี๋ยวนี้มันคึดคึดหนักเดือนนี่นะน่าดูแม่นมันบอคือทางมันเพียงเป็น่ยนหนาแล้วได้ชื่อเดี๋ยต้องเราต้องรุดต้องยังผูกมังม่วงกันเต็มมันโจมจ้าจำชิคินมังม่วงปีนี้ไล่ดิ โซ่ตลาดเนี่ยแต่กี่วันเนี่ยไรเนาะแต่กบมาจะหลดตลาดบมีมีไปขายมึงกระโฉกเป็นเช็ดให้แบบนี้เนาะเป็นเช็ดให้มาได้วิ่งตัวนี้เพิ่มนี่นี่วิ่งตัวนี้เพิ่มน้อยนึงหากแต่ว่าลักตัวนั้นนะให้ให้มันมาตามคันณาเลยตามที่จะาเล่าเนี่ยบ เห็นมาตามกันนะแต่มามาจากหัวตัวนั้นนะชัดลงมาใส่ตัวนี้ตัวนี้ก็เอาออกเลย็กจอกะรตตรงตรงกยังนังกนังตรงนังาเสาเชียงอนกเลย าาเปษาซเผาโอ้จนูจันูเรนเซาันนองจอย่านี้แจอยู่ดิจ๊กอะไรแจกหางบ้าบ่ได้เบ้าได้อยู่บ่ได้บางคงเออได้เก่าสิเก่าอยสบาอันนี้มันอยู่น้ำแม่มนแล้วอันนี้มันไปทำงานมันนี่มันจักป้านได้อ่ิอร์เซนมันได้อยู่ จะน้อยแบบจะมุดว่ยาผู้ใหญ่เพิ่นบือซื้อให้บัตรลานมาขอเฮ็ดได้ซื้อแห้งเต็จจ้ะไม่ได้หอนเงินเฮ็ดเยาแล้วเฮ็ดชื่อไม่เ <c oughs> ยอะม,มันเฮ็ดกว่ากินข้าวคือข้าวหันนัดทงไรเป็นเฮ็ดกันเอมรู้นะเนาะรู้ <c oughs> อันนี้จะมุดว่าคายให้จะมุดว่าขายให้ลานได้จะมุดล,ลานขอเฮ็ดเพิ่มอีกอ่ะแช่เฮ็ดอยู่บ่บาาให้เฮ็ดคือเก่าคาือเก่า ดังเห็นย่าอย่างแรกเขามาติดไทยคนเจ้ามีลูกจะค้นเจ้าเจ็ดเจ็ดคนหากท่านจะปั่นกันจะค้นยังไม่ได้ปั่นกันอืมนิจาชาชีตอนนี้เราได้แล้วเอียน่ะเป็นของเราแล้วเงินละชื่อบ่ได้เนาะเอออืมแล้วมีก็มีตัวลามาแล้วก็เห็ดและละชื่อแล้ว แล้วก็อทูมาแบบปั้นให้เนาะลานเด้อลูกลำรอนหันเอาอะไรปั้นช่องชื่อต้องลูกเอ้ยของเงินน้ข้าวเพื่อนเพื่อนชิลเล่จะเจ้าละแม่ดูสบายจังเนาะเอออาทำมาจะขะบุใครเฮาก็มาจังไม่ปั้นเลยอ๋อเด็ดเลยรเด็ดเอียแ์่กันตัวนี้ไปใส่ของหัวตัวนี้สิอาจจะว่าให้หน้าตัวเทิงเหนื่เป็นให้หน้าคือเเขา ดูย์ธรรมภูมิกันก็จะได้ประมาณไหนหน่อยนึงยำเห็ดต้อนกาป่านี่น้ำผ <sorting imagen> <unky> ุ <c imasu todo> ่นบรรจุควายใส่หั่นได้เห็ดหงอยเลยแล้วหรืพอได้เห็ดกินได้พอได้กินได้กินเนาะท่านหงองมันพอนังจ่อยเดี๋ยวลาบท่านตายพอเห็ดเห็ดหงอยตั้นหงอยแล้วเดี๋ยปรับนาเลยเห็ดหงอยเลย เห็ดหลี that, ่ลดเห็ดน uh, ั mm ่น hmm. ล ah ุงเลยอยหาเห็ดคันนาแล้วเที่ยวไปทางนี้แค่นี้กับอาหารเด็ดทางไหนป่านดึกใหญ่ใหญ่เอาป่านดึกใหญ่เที่เที่ยวเลยเนาะทำนันว่ะเห็ดทางว่ะเห็ดทางเที่ยวไปทำปุ่เพิ่นมาให้เที่ยวทางมันหน้าเขาให้กายเที่ยวกับว่าวี่ยวสองเรียงพอดีกับยอดไผ่เลยเนาะอื Thì cái, thì cái này trong thằng thịt cái này Đừng yêu làm tự em chưa ừ, anh em chưa anh em chưa anh chơi chưa มอแห้ผู้ใหญ่อยู่นีตัดสนเอาเอาสมดลตัดเอาจักตัดสน้เองมอผู้ใหญ่จะดีตัดสินั่นแหละแบบพุ่นมาพี่เย่มาเบิ่งแรตัวดิเกลสมัยนี้มันหายากเนาะหายากเีนพอเอาเียวาที่หนึ่งกัพอเอายอะเพราะบำต่อกันนะก็เอาชิวานี่ คันนังจอยนังจ่อยบ่จะได้หันทีนี่คันนังจ่อยดมากขนาันคอยได้เลยให้ชีดดับใปีนี้แถมให้ลูกคอยปนปาแล้วก็ชิดไทยดับปีนี้อหหรับปัลงหดงให้เอ่อาคุณลงคุณหนึงาเาดนี้ใหนึงดยูอบหนึ่งครับ เราถึงแล้วใส่ปุ๋มใส่ปุ๋ยเนาะแต่แต่เราดูแลได้นะการเห็ดให้เห็ดน,นาเป็นเป็นผู้ใหญ่ตกลงจงีเอาไห้บ่าอืมซาลุงลุงติดใจบ้าได้แล้วสำพราะว่าตอนนี้มันกระสือเด้สื่อมันงามน้อยๆย,ยืดแต่มันงามเป็นงามแล้วจริจิมันยังขดลงออกมันงดเ,เพง่งเพง่เพงกักกบมูได้ อันนี้ม่สื Arc ่อเลยมันหลัดหลัดชื่อหุ่นเลยเนาะจากมาใส่พวกคันตัวนี้ตัวนี้พี่เต็มพี่เลยคันพอนายใจดีเอาไม่ได้หรอกอะไมกใช่แค่ต้นนั้นเลยได้แต่ให้เดียวนะจ๊ะแต่ได้เดียวนะ เห็นได้จ้อยเฉพาะกินเฉพาะหายใเดียวนะฮะมาขอบัดพอจะขุดนะมามาขอลำน้ำอาเนตีจ้อยมาขอลำมาชื้นเน็เนาะตะกี้หันลูกห้าขี้เหลาเลยตะกี้หันอ้ายหันบุมีน่าเรนมาเอาเมียมาอยู่ลูกมันยังน้อยแบบนั้นค่ะแล้วมันเป็นดอนเป็นชุกเป็นหิวหลับขุด ไปคุดมาบอกกับบ่พังอ,อ้ายหั่นอืเป็นไฮน่าเลยหรือดำเลยจนเชียดชีวิตบัดนี้โดยเห็นอ้ายคุดอยู่หั่นแหละอ่าอันนี้แหละสิธามีเธอหนึ่งพอเอฟซีเพิ่นกับข้างค่าจ่ายรายเรีว่ามูลของเราเองน่ะมูลของพ่อน้องจ้อยน่ะบ่ได้มีบ่บ่ได้มีแล้วขายแล้วขาย <พอ S 1> บ่แล้วตรงตนั้นก็ขึ้นเชียดข้าวกับข้าวคายคุดแล้วหั่น พูดลาหันคายแล้วคายไปเชียร์ขึ้นจึเมียเขาโอแล้วมันมีรถขอยรถปันให้เฮ็ดอายมาแหละ๋อขายเบิดแล้วตะกี้น่ะขายเบิดแล้วพูดลาหันให้เดียวนั่นกับเจ้าปันให้ให้เดียวนั่นกับของของลูกคือชื่อเออบอกกับบุพังอืมบอกกับคุดบอกคุดเลยให้เพิ่นเฮ็ดกินให้เพิ่นเฮ็ดกินเลยเพื่อนเชียร์ชื่อเอ้ยให้เชียลาวันนั่นแหละโดยโดยโดยอ่ะนั่นแหละเจ้าเจ้าต้องเล่าแบบความจริงให้เอฟซีฮู้เลยจั่หน่อยเพิ่นที่ว่า เขามาซื้อหน้าหน้าตัวเองเป็นยังต้องซื้อนะอเป็นยังต้องซื้อแบบนี้แหละมันาตจากให้นั่นแบบ่ที่ว่าตัวนี้เนีะต่างลานโอบอกยังายชะเนะเบอกนั่นใช่ต่างลานโคเจ้าแต่เราให้เอฟซีเพิ่นพังน้ำยังน่อยเพิ่นผูเพิ่นหมดจากเดืองจากลาวน้ำเฮาแหล่เพิ่นที่ว่าออไปตัวที่ แต่พอน้องจ้อยนี่ห้องเราเองนี่เราคลายเบิดเนาะขายเบ็ดแล้วลูกเลยเออขึเจ็บเขาท่านได้เอาแม่แม่มากันนี่ขึ้นขึ้นแล้วพอแต่พอขยังขึ้นใช่ไทยขึ้นใช้บ้านตัวเองค่เมียเขาโอ้แสดงว่าเรามีเมียหลายคนพอน้องจ้อยนี่ยแม่นเบาดูเ้าแบบไรนี่เอาไปเข้าใจพอคอยรบชื่อพอคอยรบมีแนวเชียองเหมือนคำเป็นคนจะสู้บอเป็นคนจะสู้อ๋อ แต่ไข่น่าตรงมาเมียเขาได้เนาะอ่าเมียบ้านตุ้มอ่าเมียแม่บางอันนี่ฮะลหนยเมียเรามานักมานักเรามีนาเ hết มีนา hết เลยปั้นเ hết เฮ็ดบัดนี้ขุดไปขุดมาฮันเด้บัลลาขุดปีนิดหนึ่งปะย่าแม่ลุงลำจะขุดอีกยังขุดไปเหนือเดียง ไปพูดมาบอกกับพวกังบอกได้เยาบอกแหละให้ลูกเอ้ย hmm. ต yeah. ัวแบบเป็นน้องแล้วไอ้เวอชักแช่เลยอยู mm ่เลยคือครับเฉียดตะดินไอ้ไอ้เอ้ยคอแน่เงินเฉียดตะดินได้เป็นของไฟของมันแอ้ก็ดีลูกเอ้ยไอ้เอ้ยเอางินเฉยไหนยะอะไรเฉียะแล้วเฮาวิ้ยาแหละฮาวิ้ยหยุบแล้วเมื่อไม่ได้เฉียะค่ะก็มาทำเลยลูกเอ้ยบัดนี้ยิ่งไอ้เวอแบบนี้นะฮะมาทำเลย กดเชียแล้เขาเชียกบเชียแลวเขาเชียบัดนี่ของยอมาชนเนยได้เห็ดเขาจะเห็ดนากลิ้วไอมาเชียอย่างมันเป็นมานหลั่นขเนาะคือยังจมมันยังไหนเน่ากันไหนจนกันเนะจาเป็นช่งไหนอืมว่กันอะไรเนาะอืมว่ากัว่กัน คือเชลาน้ำแม่กินฮอตอยู่ได้นี่ยถ้าผู้อื่นทำมาหายเลยไอ้เจ้าคือเชลาน้ำนี่แหละก็น้องจ้อยน้องยังนี่แหละจได้ว่าขอนซีมุนลูกเอ้ยขอนนังจ้อยบนคนผู้ใหญ่จดีหลอกเบิ้องหากับปั่นให้กินหายเลยตะกี้หกปันไปปั่นมาเลยขันให้เชิงกับลูกแม่ก็ให้เชิงเลยที่โบันได้เยอะเลย ที่หมื่นนี่รวมทั้งเงินตัวหายเพื่อนโดยบอกคือว่าในไรบ่าวหามันขาดได้ตัวนี้เงินไทยราลแม่ผู้เพื่นมาแทกบอกคือว่าในไรสิรวมรวมที่มื่นหันห้าพันนั่นมาให้แม่ขั้นห่อนั้นผู้ใหญ่ใจดีมาให้แม่น่ะชามหมื่นห้าแล้วห้าพันให้จุดนัดให้พอบานเขาเขาจมาลูกโดยโดยโดยอันนี้จังว่าบ่าวจังน้อยรถอัน มาเอ้อาคือบ่ให้แม่บ่ฮอดชี้มืนนม้นนะบอกง่ายๆว่าสามมื้นห้าเช้าบอกชี้ใช่เนาะเมย์เจ้านี่สามมื้นห้าแต่เจ้า 5, จจเจ้าแบ่งดินขึ้นให้อีกนะจะแบ่งดินขึ้นให้อีกห้าพันนี่แมนให้ในายบ้านแต่ว่าน้องจ้อยอยากลดราคาหรือว่านั่นเดี๋ยต้องไปขอน้ำนายบ้านเมนเพราะว่ามันจังชีอนัน นั่นเด้เนาะดุงเนาะ,ะต้องไปขอน้ำในบ้านเพราะว่ามันมันโบเมนดินเข้าไปซื้อขายกันอันนี้ต่างว่าเจ้าแวงใหลานเนาะอ่าไปไปแบบนี้พี่น้องเห็เนาะต่างว่าแวงใหลานแหละทำหน้าตัวเองในเรื่องเั้นโตัวน้ำในบ้านนี่ให้นองแก้วคุยถามมองเพื่อนอีกเธนึงนะพี่น้องคือเราเ่ามาเห็นและพอ,องจ้อยกับขายไปแหลหลายเทือรายที่หลยกับมัน การขายให้ขายหน้าไงขายกระหู้ว่าง่ายใช้คนนำบ้านนี่ไผากระ <Yeah. S 1> กหู้เนาะไผยกระหู้แต่โดยอันเฮาสีว่านั่นเอฟซี G, สีม่วมมงของเอฟซีมันสะเปลี่ยนเนี่ยอะไรกันยะแต่ว่าต่างคนต่างมีจุดประสงค์ในพี่น้องเนาะคือของเพื่อนคือเพื่อนนี่เพื่อนกับเ่ได้ว่าเพื่อนอยากขายหรอกแค่ว่าเฮาเป็นคนมา ถามแหล,เแหลหะเพิ่นสีบีแวงใหายช้ำไหลหนาพี่เนาะมนี่แต่ว่าให้ผู้ใหญ่ตัดสินใจเนาะลุงเนาะหายปุ้ยใหญ่เพิ่นตัดสินใจพี่น้องเลยเ,เ,ลเ,เลพิออ่อจชาวแบบไรพวยอ่าหยับกะอยากขาินได้ <c oughs> <c oughs> เจ็บท้องแน่นเนาะ <c oughs> นะมีแต่ว่าประมาณนี้ได้ะให้เพิ่นนั่นเดี๋ยวถ้าว่าเพิ่นโอเคเนาะ ่ว่าเพื่อนโอเคเพิ่นอนอว่าได้แล้วชันั่งกะเอาแหละเขาสีมานั่นมือนั่นไม้กันจ่ายเงินทำมาเพื่อนได้เนาะอ่าจังเอาหน้าบ้านเพื่อนออกมาเขียนบดบันทึกม่อย่างคักแน่เพราะว่าเหตุแบบนี้มันต้องอ่ามีได้เช่นนั่นคักแน่ได้คำเฮาได้เสียเงินเสียคำต้องมีใบย,ย่างยืงนคักแน่บานชวนลายแถวนอกบนหน้าเฮาเห็ุชื่อขายกันบ่ได เห็ดใบนั่นคือองค์เขาโพน้องไม่แกเนาะมีแต่ขายกันปากเป้าช่วงนี้จะเห็ดอะไรเริ่มอยากเห็ดแล้วบอคนกำลังตื่นตัวด้วยเบบคือที่ดินท่านมอนี่บอแบบที่ยังยุ่นเลยเนาะแมุ่นนะยุ่นบนที่ดินท่านมอคือคือว่าบนท่านไร่เลยบนได้ได้อันน่ะได้ได้ไปเปลี่ยนบอนไม้ให้เนาะของท่านมอน่ะได้ไปเปลี่ยนบอนไม้ให้ให่ราวได้คือคือเลยหินว่านี่ยคืออยากส่งเงินชมยังกัน ไปเปลี่ยนบอลใหม่จงนั่นมาเท่านั่นบวลเราบวบได้นนี่แจ้งหน่อยค่ะเชื่อว่าว่ามีแต่ว่าเพิ่นให้มาใส่คันนี่ซื้อมาพี่ซื้อชัดไปพี่ไปพูดเลยวางวางเทียงไงยังเป็นห้องน้องจ้อยคือเกขาวางเทียงห่ะวางเทียงห้องจ้อยใช่วางเทียงบางมีก่อแล้วไหมมายังน่ะโดยอ๋อยังให้น้องเพิ่นปลูกเทียงปลูกยังคือเกขาเนาะโดยอืม อนี่แหละพีมดูแลแม่มาให้ดูดยแมนยูแมนยูเขาเข้าใจเจ้าอยู่เพราะว่าคือนี่แหละเฮ้ยเ้ยเราอีกนะเอาได้ไหมเอาอีกได้ไหมเจ้าวาดน้องจั่น ประมาณนี้น้องพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละไอ้นั่นหากคำตว่านะั่นหน่ได้มีปัญหายังหรือ่าบ้านนี้น่ะบ่มีหรือ่าคำว่าได้ชั้นนี้เนาะได้ชั้นนี้แล้วมันได้คำว่าได้บ้านนี้มาจักได้ตอบได้อ่าคำว่าได้บ้านนี้ก็แม่นให้เดียวนั้นขอแต่ให้เดียวนั้นเฮ <c oughs> ้พี่น้องไงเนาะประมาณนี้แหละมีแต่ว่าให้ผู้ใหญ่ตัดสินอีกเจ้าหนึ่เนาะพี่เนาะอ่ามื่นเด้อสิให้คำตอบเด้อเดี๋ยวมื่นให้คำตอบคือว่า เอามาขอเพ่งจากเพื่นจากพุ่นเนะ่อยู่นำรถบนมาเวียงจอดรถพุ่นนะให้เดียวนั้นถาว่าพอได้ราคาเนี่ถ้านั่นแนมนยับขึ้นมาพี่นะ่ะเขาขอเพื่อนได้พี่น้องบอแมนว่าเขาแบบมันนั่นดอกขอเพื่อนอยากให้มันโตกันคำจะไปชื่อบางอื่นก็คือลุงวาวเนะียที่ดินมันกะอึดมันกะแพงนั่นแหละข้มือนีอ่พอได้เข็ดอยู่กินบัตรต่อไป อ่ะคลิปนี้กจะลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วผิดพลาดกันใดก็ต้องกลับขอโทษขอไปลหลายขอก่าว<ๆ>คำว่าสบายดีสบายดีบ,ยดบัดสุข,ขคนเนาะ